สวัสดีครับผม พ่อแม่พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้เนาะ นี่ จิมาหาเก็บเอานี่ครับ ปึ๊ดเธอ นี่ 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 ปะ นี่ครับ ยอดอ่อนๆ เลย ยอดผักเพกา หรือว่ายอดผักลิ้นฟ้านี่เลยครับ แล้วกำลังอ่อนๆ เลย ผมมักกิน ผมชอบกินครับนี่ แบบนี้เนาะ ก็มาลองชิมนำกัน จิจัดจ้านบ่ แซ่บนัว แซ่บนัว แต่ละบ้านแต่ละคนที่เฮามักเนาะ นี่ก็มาอีกต้นหนึ่ง อู้ แต่ต้นนี้ก็ยอดงามหลายอยู่ พุ้นแล้ว เด็ดไปเลย ของแซ่บของมัก ปะ กำมือใหญ่ๆ เนี่ย ส่ำนี้ก็พอเนาะ เหลือเอาไว้ให้เขารัดยอด เขาจะได้ออกดอกออกผลเนาะ พุ้นดี ออกเป็นหน่วยเพกานี่ เวลากินเนี่ย ว้า ก็เมนูอาหารตามแบบพื้นบ้านเนาะ หน่วยเพกา ยอดเพกา นี่ครับ แจ่มๆ นี่ครับ ก็ไปเก็บผักจากสวน ผักสวนครัวรั้วข้างบ้าน ปลูกข้างบ้านนี่ ก็ยอดผักลิ้นฟ้า ยอดผักเพกา อ่อนๆ เลยเนี่ย อันนี้ครับ หัวกะหล่ำปีครับ หัวกะหล่ำปีนี่ซื้อเขาเด้เนาะ เพราะเฮาปลูก บ่ได้ปลูกเนาะ เห็นเขามาก็ซื้ออุดหนุนกันไป นี่มะเขือเปราะ มะเขือเปราะกะ นี่พ่อแม่พี่น้องข้างบ้านเนี่ยแบ่งกันอยู่กันกิน ก็เก็บมาอยู่มากิน กินแซ่บง่ายๆ ตามแบบวิถีพอเพียง พื้นวิถีแบบบ้านๆ เฮาเนาะ จะกินแบบไหนก็มาแซ่บมาชิมนำกัน เน้นผักล้วนๆ มีวิตามินครับ มีประโยชน์ต่อร่างกาย เกษตรอินทรีย์ครับ นี่ มื้อนี้ก็มากินลาบนำกันเนาะ ลาบไก่บ้านครับ นี่ผมไปซื้อมา ลาบไก่บ้านถุงละ 30 บาท โอ้โห ผมบ่ได้กินนาน ผมบ่ได้เลี้ยงไก่เนาะ แต่เขาบอกว่าเนี่ย เขาทำแบบเมนูบ้านๆ ตามมักตามชอบเลย มีทั้งเลือดไก่นี่ครับนี่ เครื่องในไก่ กึ๋นไก่เนาะ นู่นหนังไก่ พุ้นแล้ว มา ชิมออเดิร์ฟก่อนดิ คำแรกก่อนกินจัดเต็มเนี่ย กลิ่นหอมน้ำลายแตกเลยครับ เคี้ยวถูกกลืน กลืนไก่เนี่ย จ๊วดๆ เลย ชอบมาก ผักแกล้มผักเคียง ยอดผักลิ้นฟ้า หรือผักเพกานี่แหละ อ้าว สวบไปเลย เต็มปากเต็มคำ เต็มคือคำพูดเลยครับเนี่ย ลาบไก่บ้าน มีเลือดพร้อม สวบ ถูกใจ ถูกใจ สุดยอด ผักแกล้มผักเคียง หัวกะหล่ำปลี